เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลย ว่าเครื่องมันจะดังไหม เรามาอยู่กับเครื่องซิ่งนะครับ ห้าเจ็ดมิลชักเดิม พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอส นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูท่อนล่างนะครับว่า มีอะไรบ้างครับ หนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนการสูบแต่งนะครับ เพราะว่า ของเดิมนะครับ มันรองรับรอบได้ไม่เยอะนะครับ เราก็จะ เพิ่มการสูบเข้าไปนะครับ ให้มันหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ เหนียวขึ้นนะครับ มันจะได้รองรับรอบเครื่องนะครับ อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนมาใช้เป็น ของเทนกินะครับ แล้วก็มี มีเป็นลูกปืนนะครับ แปดเมตรนะครับ ก็เยอะกว่าของเดิมนะครับ รับภาระได้มากกว่านะครับ ตัวนี้ ก็คู่หนึ่ง ก็สาเหตุที่ก้านล็อกนะครับ เกิดจาก ความสกปรกนะครับที่ อยู่ในเครื่องนะครับ ผม ทำการล้างนะครับไม่สะอาดนะครับ มันจะมีพวกเศษลูกปืนก้านอะไรเงี้ยนะครับ ไปอุดตันตรง รูเข้าน้ำมัน ก้านนะครับทำให้ น้ำมันเลี้ยงก้านไม่พอนะครับทำให้ก้านมันล็อกนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ความสะอาด ก็เกียร์ก็เป็นเกียร์เดิมนะครับ ไม่มีอะไร ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราล้างสะอาด เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> เราก็จะทำการ ถ่างเกียร์ตัวนี้นะครับไอ เกียร์สี่นะครับ มันจะมีตัวล็อกนะครับ ผมก็ถ่างออกนิดนึงนะครับ ก็ เพื่อให้เกิดความรื่นแบบนี้นะครับดู นี่ครับ ความรื่นคล่องสะอาดนะครับ เป็น หัวใจสำคัญนะครับสำหรับเครื่องยนต์ซิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบกันเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะมีเป็น บ่า แข็งนะครับ ตรงข้อเหวี่ยงนะครับ ซึ่งของเดิมนะครับ โรงงานมา ข้างซ้าย มันจะหลวมนะครับ มันจะทำให้มัน คอนนะครับ เวลาเรา ใช้รอบสูงนะครับ มันจะทำให้เครื่องสั่นนะครับ ก็จะทำการตีบาร์ลูกปืนแข็งนะครับ ให้มันเท่ากัน ความแน่นนะครับ ให้เท่ากับ ฝั่งขวานะครับ เพื่อ ให้ได้ความนิ่งนะครับ ของข้อเหวี่ยงที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่ม ประกอบกันเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่อน ท่อนล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าฝั่งคลัตช์มันมีอะไรบ้าง นี่นะครับ ก็มีเป็นชุดแผ่นคลัตช์แต่งนะครับ ข้างบนนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าไม่เห็นหรอก อยู่ข้างใน แล้วก็ เป็น สปริงคลัตช์นะครับ แต่งนะครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็มีไล่เบาคลัตช์นิดนึงนะครับ ตรงนี้ เพื่อลดภาระ แล้วก็เป็น ชุดคลัตช์ออโต้นะครับ เป็นของเดิมนะครับ แต่ว่า ใหม่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นร่องก็จะทำให้เสี่ยง แข็งข้อเหวี่ยงขาดได้นะครับ คลัตช์สามก้อนครับจะเป็นของปาวานปีแรกนะครับ เค วาย แซด เพราะว่าตัวใหม่ๆมันจะทำมาน้อยนะครับหน้าสัมผัสของมัน ก็เราก็ควรเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้รองรับรอบสูงนะครับ โอเค แล้วก็มาดูครับฝั่งโซ่เราดินนะครับ ก็จะเป็นชุดโซ่ซับเสียงนะครับ นี่นะครับ เป็นของแต่งจากทางร้านนะครับ โอเค แล้วก็ตัวดันโซ่จะเป็นของเดิมแท้นะครับ เบิกศูนย์ ถ้าใช้เป็นตัวสะพานโซ่แบบนี้ครับ จบสุดนะครับ เสียงเงียบๆเลย แต่ว่าต้องแต่งตรงตัว ตัวขากดมันนิดนึงครับ เพราะว่ามันจะฝืดนะครับ แล้วก็เจียออกนิดนึงนะครับ มันก็จะลื่นเลย แล้วก็ตัดออกไปนะครับ แค่ตรงที่มันงอขึ้นนะครับ เพราะว่ามันชนฝา โอเค เดี๋ยวเราจะไปประกอบส่วนที่เหลือเลยนะครับ ก็ชุดหัวผมก็ทำคลิปประกอบไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราจะทำการปรับ ปรับแคมนิดนึงนะครับ แล้วก็ติดตั้งกลับเข้าไปนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยหลังจากที่ผมทำการปรับแคมไปนะครับ นิดนึง ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลย โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลย ว่าเครื่องมันจะดังไหมนี่นะทุกคน เงียบๆเลยนะครับ ดูคันเร่งกันเราต้องขอลากันไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารันอินให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนจับไหม โอเค
บิดหนีตำรวจเด้อ